อิสรภาพและความมั่นคงดำรงอยู่ของชาตินั้น มีแต่ไทยเราเองที่จะร่วมกันรักษาให้ได้ ขอให้ไทยทุกคนพิจารณาให้เห็นถ่องแท้ จดจำให้แน่แก่ใจเป็นนิจ จักได้รู้จักสามัคคีและเสียสละเพื่อแผ่นดิน สมที่เป็นไทยแท้จริงด้วยกายและใจ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สวัสดีค่ะ ข่าวค่ำในช่วงนี้อยู่กับดิฉันชุติมาพึ่งความสุขค่ะ
สวัสดีครับและอยู่กับผมสุทธิวัฒน์หงษ์ภูนิพัฒน์ครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวค่ำสำนักข่าวไทยอสมทประจำวันพฤหัสบดีที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
วันนี้มีข่าวสารข้อมูลในหลายเรื่องที่ต้องติดตามนะคะ ทั้งเรื่องของกรณีที่แรงงานไทยในอินโดนีเซียก็กลับประเทศไทยแล้วท่ามกลางการต้อนรับของครอบครัวนะคะ
ครับ
รวมไปถึงการเตรียมความพร้อมในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ด้วยค่ะ มีการรณรงค์ลดอุบัติเหตุ แล้วก็เตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกในการเดินทางด้วยนะคะ
และสำหรับใครนะครับที่จะเดินทางโดยเฉพาะอยู่กรุงเทพมหานครเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับวันนี้สำนักข่าวไทยเรามีรายงานพิเศษเลี่ยงรถติดนะครับโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้มาให้ติดตามกันด้วย
ค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของชาวอสมทด้วยนะคะครบรอบ หก สิบสาม ปีค่ะ ซึ่งบริษัทอสมทจำกัดมหาชนก็นับเป็นผู้นำกิจการสื่อสารวิทยุโทรทัศน์ของประเทศกว่า หกสิบสาม ปี มาจนถึงวันนี้แม้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงทางด้านธุรกิจสื่อสารมากมายนะคะ แต่ว่าอสมทก็ยังคงยืนหยัดด้วยคุณภาพ เพราะว่าเป็นผู้นำโดยเฉพาะทางด้านเทคโนโลยีการออกอากาศ แล้วก็จะยังคงพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องค่ะ ติดตามจากรายงานของคุณรัตยาเรืองขจรค่ะ
หกสิบสาม ปีของอสมทในปัจจุบัน เริ่มต้นจากการที่รัฐบาลไทยจัดตั้งบริษัทไทยโทรทัศน์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถือเป็นการดำเนินกิจการโทรทัศน์แห่งแรกของไทยและในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ออกอากาศผ่านช่องสี่บางขุนพรหมในยุคนั้น ก่อนเติบโตเป็นบริษัทอสมทจำกัดมหาชนในวันนี้ บริษัทไทยโทรทัศน์เป็นผู้นำวงการโทรทัศน์ทุกด้านของประเทศไทยทางด้านเทคโนโลยีออกอากาศเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มีเสาอากาศรับส่งวิทยุโทรทัศน์ตัวแรกของเอเชีย บนความสูง สามร้อยยี่สิบห้า ฟุต หรือ เก้าสิบหก เมตร อุปกรณ์ด้านเสียงอย่างบูมไมโครโฟนตัวนี้ ที่ถูกใช้อัดรายการในยุคบริษัทไทยโทรทัศน์ช่องสี่บางขุนพรหม เครื่องส่งโทรทัศน์ขนาด สิบ กิโลวัตต์เครื่องแรกยี่ห้อ อาร์ ซี เอ ใช้ส่งออกอากาศภาพขาวดำ ห้าร้อยยี่สิบห้า เส้นกระทั่งพัฒนามาถึงเครื่องบันทึกเทปโทรทัศน์สี่เครื่องแรกในระบบ หกร้อยยี่สิบห้า เส้น การนำเสนอข่าวยังเป็นยุคแรกที่ใช้อุปกรณ์บันทึกภาพจากระบบฟิล์มมาเป็นเทปสถานีแรกๆ ทำให้ออกอากาศได้ต่อเนื่องตลอดวันด้วยระบบภาพสี มีเสียงคมชัดขึ้น และมีการตัดต่อด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์จากแบบเดิมที่เป็นฟิล์ม ออกอากาศได้เพียงวันละครั้ง จนวันนี้ที่การออกอากาศเปลี่ยนเป็นระบบดิจิทัลและมีสถานีโทรทัศน์เกิดขึ้นอีกมากมายอสมทยังคงยืนหยัดรับเทคโนโลยีความทันสมัยไปพร้อมกับการขับเคลื่อนองค์กรในการแข่งขันของสื่อโทรทัศน์
กระแสทางด้านสื่อที่จะต้องดิ้นรนที่จะเป็นเสรีมันเยอะนะ เพราะประจวบเหมาะกับเมื่อมีเทคโนโลยีอำนวยให้เนี่ยก็มันมีการ เกิดขึ้นของคู่แข่งเยอะๆผมว่า ช่องเก้าแข็งแรงตั้งหลายเรื่องนะฮะ
ในอสมทก็ได้
ผู้บริหารสื่อมวลชนชั้นนำซึ่งเคยทำงานร่วมกับอสมทเล่าว่า
พัฒนาได้ มีการปรับตัวในการที่จะแข่ง
มีหลายเหตุการณ์ที่อสมทยังคงสร้างประโยชน์จากอดีตต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน เช่นที่เคยเป็นนักข่าววิทยุในอดีต วิทยุทททหนึ่งในสาขางานของอสมท ที่เป็นผู้นำการเสนอข่าวรูปแบบใหม่ในยุคนั้น เพิ่มการนำเสนอข่าวให้ถี่และหลายภาคมากขึ้น รวมทั้งข่าวโทรทัศน์ของอสมทที่ยังเป็นสถานีข่าวที่น่าเชื่อถือ
ตัวเริ่มหลายๆตัวหลายๆจุด ของของของอสมทเนี่ยอย่างเช่นเมื่อก่อนเรามีข่าวภาคหลักภาคเดียวตอนสองทุ่ม เจ้าอสมทเองก็เริ่มข่าวภาค ภาคภาคดึก ข่าวล่า มาเร็วข่าวล่ามาทันทีทางวิทยุอะไรพวกนี้มันก็ทำให้ความเป็นข่าวของสถานีเนี่ยมากขึ้น
หกสิบสาม ปี อสมท ยังคงดำเนินกิจการสื่อวิทยุโทรทัศน์ มีเครือข่ายครอบคลุมทั่วประเทศ และมีพันธมิตรจากวงการสื่อต่างๆ ทั่วทุกมุมโลก แม้ในช่วงเปลี่ยนผ่านทั้งทางการเมือง และช่วงเวลาสำคัญของสังคม อสมท ยังเป็นสื่อมวลชนที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารให้กับสังคมไทยในหลายมิติ เพราะการเป็นสื่อสารมวลชนที่เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี ด้านคุณภาพเนื้อหาของข่าวและรายการและบุคลากรที่สั่งสมประสบการณ์จากรุ่นสู่รุ่นมายาวนาน จนถึงขวบปีที่ หกสิบสาม นี้ ต้องก้าวไปด้วยฝีมือ คุณภาพ และจรรยาบรรณในวิชาชีพของสื่อมวลชน รัตยา เนขจร สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
และก้าวเข้าสู่ขวบปีที่ หกสิบสี่ นับตั้งแต่การก่อตั้งบริษัทไทยโทรทัศน์จำกัด ในยุคดิจิทัลครับ อสมทจะเดินหน้าไปในทิศทางใด หลายคนที่เคยผูกพันและทำงานร่วมกันมา อยากเห็นอะไรในปีถัดไปไปติดตามกันครับ
ฤกษ์งามยามดี เก้า เมษายนปีนี้ อสมท ครบรอบ หกสิบสาม ปี นับตั้งแต่ พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ปีก่อตั้งบริษัทโทรทัศน์ไทยจำกัด หรือช่องสี่บางขุนพรหม ในช่วงเช้าผู้บริหารและพนักงานร่วมกันทำบุญตักบาตร ก่อนสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำองค์กร เพื่อคุ้มครองให้ก้าวย่างสู่ปีที่ หกสิบสี่ เดินหน้าอย่างมั่นคงและแข็งแรง ขวบปีแห่งการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัล ในสนามแข่งขันคู่ต่อสู้กว่า สามสิบ ราย ต่างงัดกลเม็ดต่อสู้กันอย่างดุเดือด ในส่วนของอสมท แม้จะถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในวงการ แต่เวลานี้น้องใหม่หลายราย ก็ไล่บี้ตามมาอย่างไม่ลดละ แม่ทัพใหญ่ของช่องลั่นยืนหยัดความเข้มแข็งของสโลแกน สังคมอุดมปัญญา นำพาเรือใหญ่ลำนี้ให้ถึงฝั่งได้ดังใจ
อยากจะเรียนว่าช่องเก้ายังมีความเข้มแข็งนะครับ ฐานผู้ชมของเราก็ยังเหนียวแน่น ในเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับทางอสมทก็ยังมีธุรกิจที่เป็นธุรกิจวิทยุนะครับ เรามีสถานีนะครับ ทั้งในส่วนของกรุงเทพและต่างจังหวัดรวมกันถึง หกสิบสาม สถานี การร่วมมือระหว่างธุรกิจโทรทัศน์กับธุรกิจวิทยุเนี่ยจะเป็น เครื่องมือที่สำคัญที่จะทำให้ธุรกิจ broadcasting ของเราเนี่ยสามารถเดินไปได้ข้างหน้าอย่างเข้มแข็งครับ
ขณะที่ผู้จัดพนักงานรุ่นบุกเบิก และผู้ที่เคยร่วมงานกับอสมท ต่างยังคงมั่นใจในศักยภาพขององค์กร เพียงแต่อยากให้เพิ่มมิติในการนำเสนอที่หลากหลาย พร้อมให้ยึดมั่นชัดเจนในจุดยืนอย่างแน่วแน่
พี่หนุ่มเชื่อว่ามีมีภาพลักษณ์ที่แข็งแรงในเชิงสังคมอุดมปัญญา เพราะนั้นเนี่ยอยากให้ keep ตรงนี้ไว้ แล้วก็ทำ branding ตรงนี้ให้แข็งแรง
ผมก็คาดหวังจะเห็นสื่อที่มีคุณภาพนะครับ ไม่ว่าการแข่งขันจะเป็นอย่างไรเนี่ยยังคงยึดถือ ความ เที่ยงตรง ความรวดเร็ว แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพครับ
คือจริงๆแล้วนะคะอยากจะเน้นเรื่องของภาษา นะคะอยากให้ทุกคนที่อยู่ในช่องเก้าหรือออกจอเนี่ยใช้ภาษาอย่างถูกต้องนะคะตัวกล้ำถูกต้องแล้วก็แต่งตัวแต่งตัวให้ถูกกาลเทศะ
แม้ผลสำรวจเรตติ้งในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา อสมทจะเกาะอยู่ในกลุ่มผู้นำมาโดยตลอด แต่แนวทางที่จะนำมาต่อสู้ในศึกครั้งนี้ ก็ยังคงจะต่อสู้ด้วยสาระความรู้ เพื่อเป็นสื่อทางเลือกให้กับผู้ชมที่จำเจกับความบันเทิง
ต้องเรียกว่า เป็นสื่อทางเลือกสำหรับผู้ชมที่สามารถที่จะ เชื่อถือได้นะครับสามารถตรวจสอบได้นะครับโดยทีมงานสำนักข่าวไทยนะครับเราก็จะปรับปรุงทุกรายการนะครับแล้วก็มีสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น
นอกเหนือจากกลยุทธ์การวางแผน สิ่งสำคัญที่จะนำพาให้อสมทถึงเป้าหมาย คือความร่วมมือร่วมใจของพนักงานทั้งเก่าและใหม่ เดินหน้าอย่างมุ่งมั่น สร้างสรรค์เพื่อองค์กรในปีที่ หกสิบสี่ นี้ไปด้วยกัน ภัทรดนัยเทศสุวรรณ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครบรอบ หกสิบสาม ปี อสมท นับจากนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ หกสิบสี่ ครับ มีบุคคลจากแวดวงต่างๆ มาร่วมอวยพรและแสดงความยินดีกับบริษัท อสมท จำกัดมหาชน กันอย่างอบอุ่นครับ อสมท ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดี พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ และพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์นำแจกันดอกไม้พระราชทานมามอบให้ในโอกาสที่อสมทก้าวเข้าสู่ปีที่ หกสิบสี่ ครับ ขณะเดียวกันบุคคลสำคัญแวดวงต่างๆยังร่วมอวยพรแสดงความยินดีกับอสมทเนื่องในวันครบรอบ หกสิบสาม ปีกันอย่างอบอุ่นครับ
ในโอกาสครบรอบ หกสิบสาม ปีของการจัดตั้งอสมท ขอให้ท่านผู้บริหารพนักงานเจ้าหน้าที่ ทุกคนของอสมท ประสบความสำเร็จ ตามที่ได้ตั้งใจไว้ซึ่งเป็นปณิธานสำคัญของอสมทตั้งแต่ต้น แล้วก็ขอให้ทำหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง ด้วยความสามารถ เพื่อที่จะให้บริการด้านข้อมูลข่าวสารความรู้ความบันเทิงแก่สังคม ในปีที่ หกสิบสี่ และปีต่อๆไปด้วยความสำเร็จก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น
นะ
เป็นองค์การมหาชนที่ พี่น้องชาวไทย แล้วก็พวกเราข้าราชการมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากที่อสมทได้ อยู่คู่บ้านเมืองไทยมาให้ความรู้ วิทยาการ ถือเป็นคุณูปการให้กับสังคมไทยเป็นอย่างมากในทุกๆบริบทเลย กระผมขอถือโอกาสนี้แสดงความชื่นชมยินดี มายังท่านผู้บริหาร และบุคลากรทุกท่านของอสมทครับ
ขอ ชื่นชมนะฮะ ว่า ช่องเก้าเนี่ยเดิมอยู่บางขุนพรหมเป็นช่องสี่ใช่ไหมครับตอนสมัยผมเป็นเด็กๆเนี่ย ดูแต่ช่องบางขุนพรหมช่องสี่ ตอนนี้เติบโตมาเป็นอสมทช่องเก้านะฮะ แล้วก็ขอแสดงความยินดี ที่ได้ดำเนินงานมาอย่างราบรื่นจนครบ สิบสาม ปี และขออวยพรให้การทำงาน ของ ช่องเก้านั้นนะครับมีความก้าวหน้ายิ่งขึ้น เป็นสื่อหลักของประเทศเป็นสื่อที่สร้างสรรค์ให้เกิดความเจริญก้าวหน้าในสังคมตลอดไปนะครับ
โอกาส หกสิบสาม ปีอสมทปีนี้นะครับ ก็ขอถือโอกาส อำนวยพร ให้อสมท ได้ทำหน้าที่ ของสื่อมวลชน อย่างดี เหมือนกับที่ได้ทำมาตลอด หกสิบสาม ปีนะครับแล้วก็ขอให้ เจ้าหน้าที่ของอสมททุกคนเนี่ยประสบแต่ความสุขความเจริญและมั่นคงในอุดมการณ์ของความเป็นสื่อมวลชนที่ดีตอบตลอดไปนะครับ
และในโอกาสครบรอบวันก่อตั้งองค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทยหรืออสมทครบ หกสิบสาม ปี วันนี้งดรับกระเช้าดอกไม้และของขวัญครับ โดยผู้มีเกียรติและผู้ชมได้ร่วมกันทำบุญกับอสมท โดยการบริจาคเงินสมทบทุนกับมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไตและจัดซื้ออุปกรณ์ในการฟอกไต โดยยอดบริจาคขณะนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บาทครับ และยังสามารถร่วมบริจาคได้โดยตรงได้ที่มูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยณโรงพยาบาลศิริราชตึกธนาคารไทยพาณิชย์ชั้นหนึ่งหรือโรงพยาบาลสงฆ์ตึกกัลยาณิวัฒนาชั้นแปดจัดส่งธนาณัติสั่งจ่ายปทศิริราชจัดส่งเป็นเช็คสั่งจ่ายมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยโอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยธนาคารไทยพาณิชย์สาขาศิริราชเลขที่บัญชี ศูนย์ หนึ่ง หก สอง เจ็ด สอง ห้า ห้า สี่ ธนาคารทหารไทยสาขาศิริราชเลขที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง ห้า สอง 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 ธนาคารกสิกรไทยสาขาโรงพยาบาลศิริราชเลขที่ เก้า แปด เจ็ด สอง ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า และธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาอรุณอมรินทร์เลขที่ หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ายังมีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจทั้งประเด็นการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจค่ะ
ตื่นตอนเช้า ได้เจอกัน ในทุกวันทุกเวลา
สวัสดีครับ
มีเรื่องราว เกิดขึ้นมากมาย ให้เธอนั้นมั่นใจ ที่อยู่ในเมื่อไรเกิดสิ่งใดมากมาย
ทางสถานีวิทยุอสมท
จะยากเย็นแค่ไหนไม่ต้องกลัว
เอฟเอ็ ร้อยจุดห้าเมกะเฮิรตซ์ครับ
แค่เรายังมีกัน
ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับและรถก็ติดด้วยครับ
ไม่เคยทิ้งกันไป อยากขอให้เธอเชื่อใจ
สวัสดีครับ Nine Speed News จากสำนักข่าวไทยครับ
ทุกนาที ทุกเวลา เราจะเคียงข้างกัน ทุกเรื่องราว
ต้อนรับคุณผู้ชมสู่ข่าวค่ำจากสำนักข่าวไทยสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ไม่ทอดทิ้งกัน ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน เราใกล้กัน